ข้าวเป็นไรหน้าเศร้าเชียว
แมวตายอะ
ชื่อน้องอะไรชื่อชื่อแมวชื่ออะไร
ชื่อ
เงินถุงทอง
มันเป็นไรตายมันเป็นไรตายอ่ะข้าว
มาพี่หาให้ มันโดนแมวหลังบ้านกัดที่คอแล้วพ่อก็ฝังไปแล้ว
เอาพ่อฝังมาแล้วเหรอ
ตัวนั้นน่ะมันเป็นแมวตัวหนู
มันเป็นของของเค้กเหรอ
แล้วมันเพิ่งหายไม่สบาย
สรุปว่ามันตายสองตัวเลยเหรอเนี่ย
ตัวเดียวตัวคือตัวขาวเนี่ยตัวเนี้ย
นี่นะ
มีรูปเค้กหน้ากับแมว
เสียใจมากเลยเหรอเค้กเค้กก็เสียใจด้วยเหรอ
มันแมวหนูอะ
ไม่เป็นไรหรอกเขาไปขึ้นสวรรค์แล้วเขาไปเกิดใหม่ละ เป็นแมวที่ดีกว่านี้แหละโอ้ยเค้กเสียใจ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เค้กไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเสียใจน้องเค้กเศร้าเลยนะคะตอนนี้ แม่โทรมาบอกว่าอะไร
แม่เขาบอกว่าแมวอ่ะตายแล้วนะตัวสีขาวอ่ะ
เหรอตายเมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อเช้าโดนกัดที่คอ
แมวใครกัดอ่ะ
แมวหลังบ้าน
เหรออ้าวแล้วแมวมันปกติมันนอนกับน้องน้องข้าวน้องเค้กอยู่บนห้องไม่ใช่เหรอ
หึแมวนอนอีกห้องหนึ่ง
อ๋อแมวนอนอีกห้องนึงทีนี้มันออกเดินเล่นมันก็เลยโดนใช่ป่ะ
มันเข้ามากัดในบ้านเลยอ่ะ
ถุงทองพี่อีฟว่าจะไปถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม เป็นแมวของของน้องข้าวน้องเค้กถุงทองตายแล้วเหลือแต่ถุงเงินถุงทองสีขาวบริสุทธิ์แต่ถุงเงินเป็นสีเทาไม่เป็นไรเค้กไม่ต้องเศร้า เข้าใจปะพี่เข้าใจพี่ก็เคยเสียแมวแมวพี่ชื่อไอเหี่ยว <laughs> จริงๆแต่ว่าพี่ไม่ถ่ายรูปไว้ตอนที่พี่อยู่มหนึ่งอ่ะแมวพี่อีฟอะชื่อไอเหี่ยวอ่ะ มันเป็นแมวแบบสีแบบลายเสือนะแล้วตามันจะไม่ได้สีลายตามันอะสีเหลืองมั้ง แล้วมันก็ชอบร้องเหี่ยว เหี่ยว <laughs> พี่ก็เลย พี่ก็เลยว่าตั้งชื่อมันว่าไอเหี่ยวรักมากเลยอ่ะมันตายไปแล้วพี่รักมันมากเลย แต่แมวพี่อ่ะมันเหมือนใครทำร้ายไม่รู้ว่าเอาเอากระสุนดินอ่ะ ไปไปไปยิงมัน แล้วมันเป็นแผลอ่ะแล้วมันก็เลยนอนเสียชีวิตไปแล้วพี่ก็เลยไปฝังใต้ต้นมะม่วง <laughs> แล้วทุกวันนี้ต้นมะม่วงต้นนั้นก็ยังให้ดอกให้ผลแล้วก็ที่อีไปกินไปหลายรุ่นละมา <laughs> จากจากปุ๋ยไอ้เหี่ยวนั่นเอง <laughs> เค้กเปลี่ยนโหมดแล้วเสียใจว่าเสียใจปะเสียใจละ
ไม่มันมันไม่มันไม่สบาย
น้องเค้กเพิ่งไปเห็นเห็นแมวมาใช่ไหม อ๋อเพิ่งไปหาแมวมาเมื่อเมื่อวานนี่ใช่ปะ มันเป็นเมื่อวานเป็นยังไงมั่งแมวอ่ะ
มันหายไข้แล้ว
มันเป็นอะไรนะมันหายไข้แล้วตอนแรกเออตอนแรกมันมัน ตามันแฉะเดี๋ยวพี่อีฟให้ดูรูปนะตามันแฉะแล้วน้องข้าวก็เลยส่งรูปมาให้พี่อีฟดูว่าแมวตาแฉะไม่ต้องมาถ่ายคลิปใช่ไหม เออเพราะว่าน้องข้าวน้องเค้กอยากมาให้ดูแมวไปเอามาจากไหนไหนนะแมวสองตัวเนี้ย
วัด
ไปเอามาจากวัด
แล้วพ่อบอกว่า
อืม
ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าตายก็ไม่มีอะไรเลี้ยงแล้ว
ไม่ให้เลี้ยงแล้วใช่ไหม
สงสารมัน
ไม่เป็นไรน้องเค้กเดี๋ยวพี่หาให้ตัวหนึ่งแถวเนี้ยเดี๋ยวพี่ไปหาให้ <laughs> โอ้ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเศร้าข้าวบอกใจน้องหน่อยดิ ไม่ต้องเศร้าโอ้ไม่เป็นไรแมวมันไปเกิดแล้วไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจ น้องข้าวกอดน้องหน่อยกอดน้องหน่อยน้องเสียใจแมวสุดที่รักถุงทอง
ก็แมวหนูมันเพิ่งหายไข้อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องเค้ก ไม่เป็นไรพี่เข้าใจพี่เข้าใจเพราะพี่ก็เคยเสียไอ้เหี่ยวไป ทำไมต้องขำอ่ะไม่ให้เกียรติกับแมวของพี่เลย
มันชื่อไอ้เหี่ยวอะ
ก็มันน่ารักไงมันชื่อเหี่ยวโอเคเดี๋ยวน้องคลิปนี้มันจะเศร้าเกินไปเนาะไม่เป็นไรเนาะ แมวเขาไปเกิดเป็นเทวดาเทพบุตรแล้วอยู่บนฟ้าแล้วไม่ต้องเสียใจ เนาะถ้าถ้าถุงทองรู้ว่าน้องเค้กก็เสียใจขนาดเนี้ยมันก็คงดีใจแหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ไม่เป็นไรเค้กไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจน้องข้าว น้องข้าวปอดกอดกอดเค้กหน่อย ก่อนนะเช็ดน้ำตาให้น้องหน่อย เอาใหม่เอาใหม่ ทำดีๆข้าว เมื่อวานไงน้องเค้กไปที่ไปรับผลสอบอืม
ที่บ้าน
แล้วก็เลยไปเปลี่ยนชุดเพราะพี่อีฟขับรถไปแล้วแมวของน้องเค้กอะไม่สบายแต่ว่า
มันมันเพิ่งหาย
มันเพิ่งหายจากไข้เพราะว่ามันเป็นแบบตามันแฉะใช่ไหม โอเคนะ
มันยังตัวเล็กอยู่เลย
โอ้ไม่เป็นไรน้องเค้กไม่ต้องเสียใจเนาะ
มันอะแมวตัวนั้นหนูรักมันติดหนู เมื่อวันที่หนูไปรับผลสอบอะ
อืม
มันวิ่งตามมาแล้ว
เพราะว่าน้องเค้กมาอยู่กับพี่อีฟที่บ้านอีกหลังนึงไงก็เลยไม่ได้อยู่กับแมวใช่ปะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องเค้ก
หนูกะว่าจะไปหามันสักหน่อย
วันนี้ข้าวกะว่าจะไปหาให้พี่อีฟไปส่งใช่ปะ
มันก็ตายแล้วอะ
แต่มันตายก่อนไม่เป็นไรน้องเค้ก
แต่เมื่อเช้าอ่ะ
มันตายเมื่อเช้าน้องเค้ก ไม่เป็นไรสู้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 หายยังหายยัง เดี๋ยวถุงทองรู้น้องเค้กร้องไห้น้องถุงทอง ไม่สบายใจนะลูกยิ้มก่อนยิ้มหวานก่อนน้องๆก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องข้าวน้องเค้กด้วยนะเพราะว่าเสียสูญเสียแมวไปนะคะ เป็นแมวอันเป็นที่รักของน้องเค้กเพราะว่าพ่อสัญญาพ่อน้องข้าวน้องเค้กเขาสัญญาว่าถ้าสองตัวเนี้ย เอามาให้แล้วอ่ะห้าม ห้ามให้มันตายเด็ดขาดถ้าตายอ่ะพ่อ
ถ้า ถ้าตายเราจะไม่เอาไปให้มัน
พ่อจะไม่ให้เลี้ยงแล้วแต่ว่าพี่มั่นใจว่าเดี๋ยวพี่จะไปไปคุยกับพ่อน้องเค้กเองนะพี่มั่นใจว่าพ่อเขาคงจะ เอาแมวตัวใหม่มาแทนที่น้องถุงทองของน้องเค้กนะเศร้าเลยคนนี้เมื่อกี้ยังขำอยู่เลยตอนนี้เศร้าแล้ว <laughs> เมื่อกี้ยังเล่นขำอยู่เลยเสียใจเสียใจแมวตายขำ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 ชื่อแมวพี่เหรอ
ไอ้เหี้ยว
ทำไมอ่ะชื่อแมวพี่ตรงไหนอ่ะ
มันตลกอะ ไอ้เหี้ยว
<laughs>